ชุดโปรโมชั่น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เป็นชุดของตู้เชื่อมยี่ห้อ Bonchi นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นระบบไฟ MMA สี่ร้อย Eco นะครับ เป็นไซส์เล็กขนาดจิ๋วแต่แจ๋ว แต่กำลังเครื่องของเขารับรองว่าไม่จิ๋วแน่นอนนะครับ ตู้ตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์การใช้งานให้พร้อมเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่รายละเอียดสินค้าตัวนี้เลยนะครับ ตู้เชื่อมนะครับผมของ Bonchi รุ่น MMA สี่ร้อย นะครับ มีฟังก์ชันการใช้งานถึง สอง ปุ่มปรับ และก็มีหน้าจอบอกสถานะนะครับ จอหนึ่ง ข้างล่างเป็นตัวต่อสายเชื่อมนะครับ แดงขั้วบวก ดำขั้วลบ ปุ่มขวาของเขาในการใช้งานที่เขียนเขียนว่า cut range จะเป็นตัวเร่งกระแสไฟนะครับ ปรับตามการใช้งานของคุณพี่ช่างที่ต้องการนะครับ ไฟอ่อนยันไฟแรงนะครับผม ตู้ตัวนี้ก็เชื่อมได้ตั้งแต่ สองจุดหก สามจุดสอง และก็เชื่อมลวดเส้นใหญ่ขนาด สี่ มิลได้นะครับ และเชื่อมสแตนเลสได้ถ้าเราใช้ลวดเชื่อมสแตนเลส ส่วนปุ่มซ้ายเป็นระบบ Arc Force นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเสริม ตัวปรับให้ไฟคงที่และสมดุลนะครับผม การใช้งานนะครับ เราใช้กระแสไฟเท่าไหร่ เราก็จะปรับไปในทิศทางเดียวกันนะครับผม ถ้าเราใช้เต็มถึง สี่ร้อย ก็ปรับมาอย่างเงี้ยนะครับผม เท่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในรอบๆตัวตู้เชื่อมนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะมีกรอบกันกระแทกสองด้านนะครับ พร้อมหูจับข้างบนของ Bonchi นะครับ ไซส์จิ๋วแต่แจ๋ว ตู้เชื่อมตัวนี้ทางร้านเราก็จะมีประกันให้หนึ่งปีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับผมนะฮะ ข้างบนเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตู้ตัวนี้จะมีระบบสำรองไฟนะครับ ผมลองปิดสวิตช์ให้ดู พอเราปิดสวิตช์ประมาณ ห้า วินาทีเครื่องถึงหยุดทำงานนะครับ ป้องกันไฟช็อตไฟตกไฟกระชากนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราทดสอบตู้เชื่อม Bonchi โดยการเชื่อมลวด สี่ มิลนะครับ ทดสอบกระแสไฟโดยการใช้สายเชื่อม สิบห้า เมตรนะครับผม สายยาวเลยนะครับ นี่นะครับ สายวิ่งขดนี้ยาว สิบห้า เมตร ถึงคนเชื่อมนะครับ ทดสอบกับลวดยาวาต้าขนาด สี่ มิลนะครับผม ถ่ายใกล้ๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นลวด สี่ มิลขนาดใหญ่นะครับผม นะฮะ กระแสไฟแรงและคงที่มากเลยนะครับ ลากให้สุดขอบเหล็กเลยครับ ดูรอยเชื่อมกันนะครับ นะครับผม รอยเชื่อมกินเนื้อนะครับผม แต่ถ้าคุณพี่ช่างเห็นเบี้ยวนิดนึงก็คือคนเชื่อมเราเขายังไม่ได้กินเหล้าเสือเลยนะครับ มือเลยจะสั่นนิดนึง อันนี้โจ๊กโจ๊กเล่นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของแถมนะครับผม ตู้เชื่อมก็จะมีสายเชื่อมสายดินนะครับผม มีให้ชุดหนึ่งบวกลบตัวเดิม หน้ากากแปรงเคาะมีให้หมดนะครับ พร้อมสายสะพายเวลาขึ้นที่สูงนะครับผม และโปรโมชั่นต่อที่สองจากทางร้านเรานะครับ ถ้าคุณลูกค้าสั่งตู้เชื่อมของ Bonchi ทางร้านเรานะครับ มีสิทธิ์แลกซื้อสว่านไร้สายของ Enzo ได้นะครับ ตัวนี้มูลค่าราคาเต็มทางร้านเราขายอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบ โดยทั่วไปนะครับ แต่เรามาจัดโปรโมชั่นบวกเพิ่มเพียงแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รวมกันเป็น สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ จัดส่งฟรีเก็บปลายทาง ก็จะได้สว่านไร้สายตัวนี้ไปใช้งานเลยนะครับ สว่านไร้สายตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น สี่สิบแปด โวลต์นะครับผม มีกล่องอุปกรณ์การใช้งานให้พร้อม แบตเตอรี่ให้สองก้อนนะครับ พร้อมแท่นชาร์จนะครับ สว่านตัวนี้ก็กำลังแรงนะครับผมสามารถเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนได้นะครับ การใช้งานก็หมุนซ้าย กดด้านนี้ก็จะเป็นหมุนขวานะครับ ข้างบนมีรอบเร็วรอบช้านะครับผม เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ รอบเร็วรอบช้า ตรงนี้เป็นปรับ torque นะครับ ไว้ในการยิงสกรูนะครับผมมีถึง ยี่สิบห้า ระดับนะครับ สว่านตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ดีนะครับผมปรับ torque จนถึงสุดก็สามารถมีแรงหน่วงต้านได้นะครับของ Enzo ถ้าปรับมาสุดปุ๊บก็จะตัดระบบสกรูออกใช้สำหรับเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราเราจะลองเจาะผนังปูนดูนะครับผมทดสอบกับดอกใหญ่นะครับสามทับแปดสิบมิลเต็ม max ของหัวเลยนะครับ ดูกำลังเครื่องของเขานะครับ เข้าได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมนะครับผม โอเคครับ ชุดโปรโมชั่นนะครับผม ชุดนี้นะครับ ตู้เชื่อมพร้อมสว่านแบตแลกซื้อได้นะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ